สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีลูกชิ้นยืนกิน พร้อมกับสูตรน้ำจิ้มแซ่บๆมาฝากกันนะคะ เป็นน้ำจิ้มพริกเผาที่มีรสชาติ3รสโดดเด่นนะคะ เผ็ด เปรี้ยว หวาน เค็มตามนิดๆค่ะ นี่ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องลิซ่าเนี่ยทำให้เศรษฐกิจของบุรีรัมย์เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะน้ำจิ้มลูกชิ้นที่ว่าเด็ดๆนี่แหละค่ะ วันนี้ป้าก็เลยมาทำทานเองนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปถึงบุรีรัมย์ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็มาทำทานเองเลยค่ะ แซ่บจริงๆค่ะ หรือจะทานกับไส้กรอกกรอบๆก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ป้าจะโรยพริกเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลยนะคะ ทานไปเป็นเม็ดอย่างนี้เลย ตามด้วยแตงกรอบๆค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันนะคะ ลูกชิ้นยืนกิน พร้อมกับสูตรน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ ไปลงมือทำกันค่ะ
เราจะเริ่มจากการเจียวหอมกันก่อนนะคะ เจียวให้เหลืองกรอบนะคะ ใช้ได้แล้วเราก็นำขึ้นพักไว้ค่ะ ตอนต่อไปนะคะ เราก็นำพริกมาทอดนะคะ ซึ่งจะเป็นทั้งพริกเม็ดเล็ก แล้วก็เม็ดใหญ่เลยค่ะ ค่ะ ใช้ได้แล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ให้เย็นค่ะ พริกกับหอมเจียวของเรานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหอมเจียวเนี่ยค่ะ เอาไปโขลกให้ละเอียดนิดนึงนะคะ ส่วนพริกก็จะเอาไปโขลกให้ละเอียดเช่นกันค่ะ นี้เราก็มาทำน้ำจิ้มกันนะคะ เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ ประมาณ2ถ้วยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือป่นค่ะ เคี่ยวไปจนละลายเข้ากันดีนะคะ เราก็จะชิมรสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำมะขามเปียกแต่ละที่เนี่ยจะมีความเปรี้ยวที่แตกต่างกันนะคะ เราต้องใช้วิธีการชิมค่ะ ซึ่งรสชาติของน้ำจิ้ม บุรีรัมย์เนี่ยนะคะ จะออกหวานนำค่ะ เปรี้ยวนะคะ 3รสเลยล่ะค่ะ หวานเปรี้ยวเผ็ดนะคะ เค็มนิดๆค่ะ ป้าเพิ่มความเปรี้ยวไปนะคะ เกลือป่นค่ะ เราจะเคี่ยวไปสักครู่นะคะ ให้พอหนืดค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ป้าใส่ไปเพื่อให้เพิ่มความหวานไปนิดหน่อยค่ะ รสชาติก็ถูกใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ นี่คือหอมแดงนะคะที่เราเจียวแล้วก็บุบไว้นะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็พริกค่ะที่เราคั่วนะคะ แล้วก็ปั่นไว้ค่ะ ใส่ไปได้ตามชอบเลย แล้วก็พริกไทยขาวป่นค่ะ เพิ่มความอร่อยด้วยชูรสสักนิดนึงนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ จะทานก็ถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ท้ายนะคะ เราจะเพิ่มความหนืดไปสักนิดนึงนะคะ ด้วยนี่เลยค่ะ แป้งมันผสมน้ำนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ให้เขามีความหนืดที่พอดีนะคะ ไม่เหนียวจนเกินไปค่ะ ป้าก็จะใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ น้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินของป้าก็พร้อมทานแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดลูกชิ้นกันค่ะ นี่ค่ะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ เรามาทอดลูกชิ้นกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ลูกชิ้นที่ป้าใช้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ลูกชิ้นปลา แล้วก็ลูกชิ้นหมูค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีไส้กรอกกรอบด้วยนะคะ น้ำมันของเราร้อนแล้วนะคะ ป้าก็จะใส่ลงไปค่ะ ทอดทีละครึ่ง ชอบแค่พอสุกนิ่มๆก็ใช้ได้แล้ว แต่ถ้าว่าชอบกรอบนะคะ เราก็ทอดต่อไปอีกค่ะ อันนี้จะทอดกรอบๆนะคะ ต้องคอยคนสักนิดนึงค่ะ ให้เขากรอบได้ทั่วถึงนะคะ ตามด้วยไส้กรอกกรอบค่ะ แม่ของป้าเนี่ยจะไม่ชอบกรอบนะคะ ป้าก็จะ เอาแค่พอสุกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เอาไว้ให้คุณยาย เอาให้คุณยายนะคะ ก่อนที่จะกรอบนะคะ เอาให้คุณยายก่อน เดี๋ยวจะกรอบซะหมด
นี่พักไว้ ลูกชิ้นเนี่ยป้าซื้อจากโลตัสนะคะ <laughs> โลตัสในหมู่บ้านค่ะ ส่วนที่เหลือในกระทะนะคะวัยรุ่นทานค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องกรอบหน่อย ต้องคอยคนนะคะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเขาจะ กรอบไม่ทั่วถึง พอใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะเสียบไม้ไว้ค่ะ เดี๋ยวป้าเสียบจนเสร็จนะคะ เสียบไปคนไปค่ะ เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน
ตึ้งไปจบ
ไส้กรอกของเราก็พองขึ้นมาพอสมควรเลยนะคะ ว้าว เสร็จแล้วส่วนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวป้าทอดที่เหลือจนเสร็จ ลูกชิ้นยืนกินของป้าก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ วันนี้ครอบครัวเรานะคะ จะไม่นั่งทานนะคะ จะยืนกินค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะไปถึงบุรีรัมย์ได้ใช่ไหมคะ เราก็ทำทานเองนี่แหละค่ะ อร่อยไม่แพ้กันค่ะสำหรับสูตรน้ำจิ้มป้าก็บอกไว้ใต้คลิปนะคะ ผักแหนมก็จะมีแตงกวานะคะ แล้วก็มีผักชีค่ะ ส่วนลูกชิ้นนะคะ ชอบกรอบชอบไม่กรอบก็ทอดกันได้ตามชอบเลยนะคะ วันนี้ป้าใช้เป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู แล้วก็ไส้กรอกกรอบค่ะเอาละค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ ขอตัวไปยืนกินก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ